สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Footage นะครับ EP นี้เราอยู่กันที่ถนนเหม่งจ๋ายนะครับ จะพาเพื่อนๆมากินอาหารอร่อยอีกแล้วนะครับ บนถนนเส้นนี้นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากินบะหมี่แซ่ลีนะครับ เขาบอกว่ามีดีที่เกี๊ยวกุ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะอร่อยและน่ากินและดีจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามเข้ามาเจอกันในร้านเลยครับ เพื่อนๆครับเราก็เข้ามาอยู่ในร้านกันแล้วนะครับ วันนี้ผมสั่งมาทั้งหมด 3 เมนูนะครับ เมนูแรกก็จะเป็นบะหมี่เห็ดหอมนะครับ แบบแห้งนะครับ แล้วก็อันที่2เนี่ย เป็นเมนู recommend เลยก็คือเกี๊ยวกุ้งอย่างเดียวนะครับ เกี๊ยวกุ้งน้ำนะครับ แล้วก็อันที่3เนี่ยเป็นเมนูของทีมงานก็โอ้โหน่ากินมาก เป็นบะหมี่ เป็ดหมูกรอบ แล้วก็เกี๊ยวกุ้งอีกสุดยอดนี่คือแบบเต็มๆเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับ แล้วที่เนี่ยที่สำคัญคือเป็นเส้นไข่ที่เขาทำเองด้วยนะทุกคนอ่ะเข้ามาดูจานแรกก่อนเลยครับ อันนี้ เป็น บะหมี่เห็ดหอมทุกคน สำหรับคนที่ลดความอ้วนโอ้โหดูให้เห็ดหอมเยอะมากนะในชามนี้ น่าทานมาก เส้นบะหมี่ ค่อนข้างหนุบนิ่มนะทุกคนเหนียวดี ขออนุญาตชิมเลยแล้วกันนะครับ บะหมี่หนึ่งคำกับเห็ดหอมทุกคน ขอลองแบบไม่ปรุงอะไรก่อนนะ เรามาลองดูกันว่ารสชาติจะ อร่อยสมคำร่ำลือหรือเปล่านะ เส้นบะหมี่ทุกคนไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ เส้นบะหมี่อ่ะเขาจะเป็นเส้นเล็กไม่เหมือนกับบะหมี่ทั่วๆไปนะครับ ก็สมแล้วที่เขา recommend ว่าบะหมี่เขาเนี่ยเป็นบะหมี่ที่เป็นบะหมี่ไข่ที่ทำเองนะครับ รสชาติบะหมี่ถือว่าโอเคเลยนะ ตัวเส้น มีความนุ่มไม่เละลวกมากำลังดีทุกคน แล้วก็ที่สำคัญผมชอบมากก็คือว่า เห็ดหอมเขามีการผัดปรุงรสมาอย่างดีอ่ะเพื่อนๆ น่ากินมากอ่ะ แล้วก็รสชาติของเห็ดหอมพอกินคู่กับไอเส้นบะหมี่อ่ะ มันค่อนข้างกลมกล่อมและนัวมากทุกคน ผมแนะนำเลยว่าเมนูนี้ผม recommend ว่ามาต้องลองสั่งดูนะทุกคน ขออีกคำหนึ่ง ดีเมนูนี้ ให้เลย1 กะโหลก <laughs> ถัดมาทุกคน อันนี้เป็นเมนูที่ผมไม่ได้ recommend นะ แต่ว่า ทางร้านเขา recommend อันนี้คือเกี๊ยวกุ้ง1ตัวไม่ผสมหมูเลยนะครับถ้าสมมุติว่าบางอื่นบางร้านเนี่ยเขาอาจจะมีผสมหมูเข้าไปด้วยนะแต่เนี้ยเกี๊ยวกุ้งทั้งตัว สนนราคาชามเนี้ยเกี๊ยวกุ้งเพียวๆเนี่ยอยู่ประมาณ70 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยว confirm ราคาทีท้ายรายการทุกคน ผมขออนุญาต ชิมอะไรก่อนนะ ขออันดับแรกเลยน้ำซุป เหมือนจากบะหมี่เจ้าอื่นหรือเปล่า น้ำซุปมีความหอมพริกไทย กลมกล่อมไม่โดด สไตล์ เสฉวนนี่ทุกคนแล้วดูในผมหั่นมาให้ละ เหมือนกุ้งยังไม่ตายมันดิ้นไปดิ้นมานี่ข้างในเป็น อย่างที่บอกกุ้งทั้งตัวเพื่อนๆ โหน่ากินมาก อร่อยจริง อร่อยเลย พอซดคู่กับน้ำซุปมันคล่องคอเลยนะผมว่าแล้วก็ เมนูสุดท้ายครับของทีมงานผมขออนุญาต ชิมนิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวรีวิวเร็วๆเดี๋ยวเส้นมันจะอืดหมดเขาบอกว่าที่นี่เขาเด็ดอะไรเป็ดเหรอ เป็ดแล้วก็หมูกรอบด้วยเฮ้ยหมูกรอบขอชิ้นนี้ดีกว่า ติดมัน ส่วนเส้นบะหมี่กับน้ำอ่ะผมว่ามันก็รสชาติเดียวกันแต่ว่าขอลองหมูกรอบกับเป็น เป็ดเป็นเป็ดย่าง มีกลิ่นของสโมกนะครับกินเข้าไปก็นุ่มมีความฉ่ำนิดๆไม่ได้แห้งจนแข็งจนเกินไปนะครับถือว่า3เมนูนี้ผมว่าอร่อยมากนะถ้าไงเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันราคาอีกทีว่าแต่ละชามเนี่ยจะราคาเท่าไหร่ครับ ทุกคนครับแล้วเราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ3เมนูเด็ดๆนะครับของบะหมี่แซ่ลีนะครับสรุปราคากันดีกว่าเพื่อนๆบะหมี่เห็ดหอมนะครับราคา60 บาทนะครับเกี๊ยวกุ้งน้ำนะครับราคา70 บาทแล้วก็บะหมี่หมูกรอบเป็ดแล้วก็เกี๊ยวนะครับราคา80 บาทเท่านั้นเองทุกคนรวมเบ็ดเสร็จแล้วรวมน้ำก็แค่242 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลและก็ไม่แพงนะครับสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับส่วนใครจะมานะครับสามารถตามรอยมาก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาที่ถนนเหม่งจ๋ายหรือสาขาอื่นที่ใกล้ๆบ้านทุกคนก็ได้นะครับลอง search Google ดูเขามีหลายสาขามากสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รายการ Footage ด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย